มาดูนะครับผลลัพธ์
เนี่ยครับยี่ห้อ Maxmalawa เนี่ยครับ
โอ้โห
ผลผลิต
โอ้โหใหญ่มากเลยนะ
ครับครับ
ใหญ่และยาวนะฮะ
ครับ
โอ้โหดูนะแค่ 5-6 เดือนเท่านั้นเอง
ครับสวัสดีครับผมสิทธิพงษ์ชัยภาครับ
ครับตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับผมทำไร่มันสำปะหลังครับผม
ครับ ทำมันเนาะกี่เดือนนะฮะอายุมัน
ตอนนี้ประมาณ5 เดือนถึง6 เดือนเนี่ยครับ
อ๋อประมาณ 5-6 เดือนเนาะเป็นมันพันธุ์อะไรฮะ
ครับ เป็นก้านแดงครับผมเหมาะสำหรับดินเหนียวนะ
อ๋อดินเหนียว
ใช่ใช่ถ้าเป็น
อ๋อที่นี่คือ
89นี่จะเหมาะสำหรับพวกดินทรายทั่วไป
อ๋อผลผลิตเป็นยังไงครับ ที่ผ่านมา
ผลผลิตก็ ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับเพราะ ใส่แค่พวกปุ๋ยรองพื้นอะไรประมาณนี้ ครับ
ปุ๋ยรองพื้นเนาะ
ครับ
อันลงหัวใหญ่มากนะครับอายุแค่
ครับ
5-6 เดือนเท่านั้นเอง
ครับ
มันเป็นยังไงครับ
ก็ผมได้ลองหันมาใช้ตัวเนี้ยนะครับ แมกมากับลาวาเนี่ยครับพอดีได้รู้จักทางพวก
ตัว
Facebook
ครับ
ทาง YouTube นะครับ
ครับ
ก็เลยลองมาใช้ดู
อ๋อฉีดไปกี่รอบอะครับ
3 รอบครับ
3 รอบเนาะโอ้โหแค่3
ครับผม
รอบเองเนาะ
ครับผม
โอ้มาดูนะครับผลลัพธ์
เนี่ยครับยี่ห้อแมกม่าลาวาเนี่ยครับ
โอ้โห
ผลผลิต
โอ้โหใหญ่มากเลยนะ
ครับครับ
ใหญ่และยาวนะฮะ
ครับ
โอ้โหดูนะแค่ 5-6 เดือนเท่านั้นเอง
ครับครับนี่แหละครับผลผลิต
โอ้ ผลผลิตนะวันนี้เป็นไงประทับใจไหม
ครับครับประทับใจมากเลยครับผม
แล้วเมื่อก่อนใช้ปุ๋ยรองพื้นนี่กี่กระสอบครับต่อไร่
โอ้ เฉพาะไร่หนึ่งก็เป็นกระสอบหนึ่งนะครับ
โอ้ไร่ละกระสอบ
ครับครับไร่ละกระสอบ
พอมาใช้ชุดนี้เป็นยังไงฮะ
ก็มันได้ผลแล้วก็ประหยัด ค่าใช้จ่ายไปด้วยนะครับ
โอ้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าคิด
ก็ 80-90% นะครับ
โอ้โหถือว่าโอเคถือประหยัดมากเลยนะ 80-90% เนาะ
ครับ ครับ
มาดูต้นข้างๆนะครับข้างๆนะครับวันนี้เราก็ แหวกดูเหมือนกันนะครับขุดดูนะฮะเนี่ยต้นข้างๆ นะครับโอ้โหใหญ่ทั้งนั้นเลย นะครับถือว่าประทับใจฮะอยากให้น้องพงษ์นะครับฝาก ชาวไร่ชาวอ้อยนะที่ทำอ้อยนะครับฝากหน่อยครับ
ครับก็ เรียนเชิญนะครับท่านใดที่ยัง ไม่เคยใช้นะครับลองหันมาครับ ของเขาดีจริงครับเนี่ยครับ ผมลองมาแล้วนะครับ เนี่ยฮะเห็นหัวอยู่ข้างๆไหมครับ
ครับ
นี่นะครับผลผลิต ถือว่า สุดยอดครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณน้องพงษ์มากมากเลยนะครับ